สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตาแก้วสิบอกวิธีเคล็ดลับการเอาเม็ดหมากน้ำเต้าเซียน หรือบักน้ำเต้าคอกิ่ว เอาเม็ดมันออกจากหมากมันนี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเบิ่งแล้วเป็นสีน้ำตาลแก่แล้วครับ แก่ เฮามั่นใจว่าแก่แล้วครับ สีมันสิเป็นสีน้ำตาล บาดเฮาก็เอามา เฮาก็มาซีฮูนั่นนี่ ซีฮูไว้ ซีฮูก็ใส่กระสอบพี่น้อง ซีฮูแทงใส่มันลงไปเลิกๆ นะพี่น้อง แทงลงไปมันเลิกมันแก่แล้ว เฮาก็ใส่กระสอบใส่น้ำไว้จัก 3 คืนครับ 3 คืน จากที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ย มันสิเป็นสีเหลือง มันลอกออกนะพี่น้อง มันลอกออก บาดนี้เฮาก็ นี่เฮาเจาะไว้แล้ว เฮาเทน้ำ เทออกเลยครับ เทออก เทใส่ภาชนะแนวใดแนวหนึ่งที่เฮาสิเอาเมล็ดพันธุ์ไว้นะพี่น้อง แช่ไว้ 3 มื้อ 4 มื้อ มันก็บ่เน่าเด้ เม็ดมัน เมล็ดมัน บาดนี้เฮาเทออก เฮาเทออกใส่ภาชนะเฮาแล้ว เม็ดใดมันลอยน้ำ แสดงว่ามันลีบครับ เม็ดใดมันบ่ลอยน้ำนี่ คันเฮา เพื่อ คันว่าบ่มั่นใจก็ ตัวใดมันลอยน้ำ กัดเบิ่งพี่น้อง กัดเบิ่ง ถ้ามันเป็นสีขาวๆ แนวนี่ มันสิบ่ลอยน้ำครับพี่น้อง นี่ เม็ดมันนี่เป็นสีขาวๆ มันยังอยู่ ถ้าเม็ดมันที่บ่มีอีหยังเลยนั่น มันสิลอยน้ำ เฮาเก็บไว้พี่น้อง เอาไปตากแดดนี่พี่น้อง ตากแดดจักแดดให้แห้งที่สุดพี่น้อง เก็บเมล็ดใส่ขวดโค้กไว้ครับ แขวนไว้ อย่าเสี่ยงดีครับ เสี่ยงดีมันสิหาบ่เห็น ตาแก้วนี่แหละ พาพี่น้องเฮ็ดเคล็ดลับการเอาเมล็ดหมากน้ำเต้าออกจากหมากมันครับพี่น้อง